เนื่องจากมีการอัปเดตตู้ summon พรรคพวกคัดสรรนะครับเข้ามาแบบงงๆนะในช่วงกลาง patch ของ collab นะครับก็จะเป็นตู้คัดสรรของเจ้าเซรอสนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ผมดวงดีได้มาแล้วนะครับจากการหลุดเหล็กของตู้พรรคพวกปกตินะครับก็จากนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องกดการันตี 2,000 โลนะแต่ว่าอันนี้คำนวณให้ละกันว่าถ้าเกิดคนที่จะกดเจ้าตัวนี้นะครับการันตี 1 ตัวก็คือที่ 2,000 โลอ่ะจะต้องใช้ทั้งสิ้นนะครับ 300,000 เพชร ก็จะขอรีวิวเจ้าเซรอสนะครับเทียบกับเจ้าชาร์ลอตละกันเพราะว่าตัวนี้ผมก็หลุด rate ได้มาตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับว่า 2 ตัวเนี้ยที่ผม up level เท่ากันแล้วคือ 105 ทั้งคู่นะครับใครเก่งกว่านะครับเดี๋ยวจะไป test ให้ดูกัน ก็จริงๆแล้วในสายตัวแดงเนี่ยจะมีอีก 2 ตัวที่เป็นธาตุดินนะครับก็คือเจ้าเลสที่ผมยังไม่ได้นะครับซึ่งเป็นสาย auto attack นะโจมตีโอกาส 3% ในการแปลงร่างเป็นมังกรนะครับแล้วก็เพิ่ม attack กับนั่นแหละ ความสามารถในการไล่ skill มังกรย่ำเท้านะครับแปลงเป็นมังกรแล้วก็โจมตี ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดได้มาผมขอรีวิวแยกนะครับเป็นธาตุดิน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าวิเวียนนะครับเป็นธาตุดินที่ความสามารถไม่มี damage เลยนะครับก็คือทุก 30 วิเนี่ยจะไล่ barrier ป้องกันนะครับ 10 ครั้งภายในเวลา 5 วินะครับตัวนี้เป็นสาย support ก็สำหรับเจ้าเซรอสนะครับเป็นธาตุดินที่เป็น Active Skill นะครับ cooldown ก็คือ 11.5 วินาที สร้างเขตพื้นที่หินถล่มขึ้นนะครับ 3.5 วินาทีนะครับ สร้าง damage ต่อครั้งคือ 227% ต่อ 0.25 วินาที ซึ่งมันจะเป็น damage เป็นจำนวนฮิตนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราไปหารแล้วเนี่ย 3.5 หาร 0.25 วินาทีนะครับ มันจะได้จำนวนครั้งอยู่ที่ 4บวก4คูณ3 12 14 ครั้งนะครับ 14 ครั้งเอาไปคูณ damage ต่อครั้งคือ 227% เนี่ย จะได้ damage รวมทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ 3,300 ราวๆนี้นะครับ แล้วก็มี debuff พิเศษก็คือลดความเร็วลงนะครับในพื้นที่นะครับประมาณเป็นวงกลมเนี่ยลง 35% ก็คือ slow นะครับนาน 3 วินาที ซึ่ง slow ตัวนี้เอาจริงๆก็คือสามารถไป combo ได้กับ skill Collapse นะครับซึ่งเป็นธาตุดินเหมือนกันนะ แต่ว่าต้องเปิดไปที่ 8 ดาวก่อนนะครับ ถึงสามารถสร้าง damage เพิ่มเติม 50%ต่อศัตรูนะครับที่ติดสถานะเชื่องช้าหรือ slow ได้แหละ ก็เหมือนจะเข้ามาเพื่อให้ combo กับตัว skill ดาบ Collapse นะครับที่เหมือนกับกระตุ้นให้คนกด 8 ดาวนะครับมา combo กับตัวนี้นะ ทีนี้ไปดูเดี๋ยวจะไป test damage ตัวนี้กันแล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับที่ 3 ดาวทำให้ศัตรูที่โดน skill นะครับมึนงง 0.1 วินาที อันนี้คือต่อฮิตนะ หมายความว่า 14 ฮิตเนี่ยโดนไปก็คือ 1.4 วินาทีนะครับ แล้วก็อันนี้บอกเผื่อไว้แล้วกันนะครับสำหรับสายสุลต่านที่ถ้าเกิดมีกำลังทรัพย์นะครับก็คือ 8 ดาว จะเพิ่มพื้นที่นะครับของหินถล่มอีก 60% ก็คือกว้างมากๆนะเกือบเต็มจอเลย เมื่อเทียบกับเจ้าชาร์ลอตนะครับตัวธาตุดินเหมือนกันก็จะเป็น skill active cooldown นะครับ 20 วินาที อันนี้สร้างความเสียหายเป็นพื้นที่เหมือนกันนะครับ คือ 5,710.8% ในขณะที่จะมีการลดต้านทานดินลงอีก 20%นะครับก็คือเจาะเกราะธาตุดิน 5 วินาทีนะครับหมายความว่าในช่วง 5 วินาทีเนี่ยตัว damage ตัวนี้นะครับจะสร้างแรงขึ้นด้วย แล้วก็เสริมให้กับตัวธาตุดินตัวอื่นนะครับหมายความว่ามันเสริมให้กับเซรอสได้เหมือนกันนะถ้าเกิดใส่ทั้งคู่ แล้วก็หลังโจมตีนะครับจะมีสไลด์ราชานะครับแตกตัวออกนะครับแล้วก็ทำให้พรรคพวกได้รับสไลด์นะครับเพิ่มการฟื้นฟูในปริมาณ 20% ของ HP ก็คือเป็นทั้งตัว damage นะครับแล้วก็ เป็นตัวที่เป็น support ธาตุดิน รวมทั้งมี heal ให้กับพรรคพวกด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันนะ ในส่วนของ damage นะครับ ตัวเนี้ยจะใกล้เคียงกันเลย เพราะว่าคุณต้องคำนวณด้วยนะ อย่างอันเนี้ย cooldown 11 วินะครับ เพราะฉะนั้นใน 20 วิเท่ากันเนี่ย ตัวเซรอสนะครับจะออก skill ได้ 2 รอบก็คือ 3,000คูณ2รอบก็ประมาณ 6,000 เพราะฉะนั้นในแง่ damage นะครับถือว่าใกล้เคียงกัน แต่ว่าเจ้าชาร์ลอตจะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการเจาะธาตุดินนะครับ แล้วก็ heal เพิ่ม ส่วนเซรอสนะครับจะได้ความสามารถในการลดความเร็วลงนะครับ แล้วก็ชาร์ลอตที่ 3 ดาวนะครับจะเพิ่มจำนวนสไลด์ที่แตกตัวซึ่งไม่ได้มีผลอะไรต่อ damage นะครับ สไลด์ที่แตกตัว 100% ก็คือออกมาเท่าตัวเนี่ยจะช่วยเพิ่มปริมาณการ heal นะครับทำให้ทีมเรานะครับตายยากขึ้น แล้วก็ที่ 8 ดาวถ้าเกิดสุลต่านไปถึงได้นะครับ ก็คือฟื้นฟู HP มากขึ้นอีกเท่าตัวเช่นกันนะครับ ดูไปผมคิดว่าความสามารถตัวนี้มันออกไปแนวในเรื่องของการ heal มากกว่า damage นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูเอฟเฟกต์ทั้งคู่นะครับของเซรอสเป็นพื้นที่ทรายประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้เห็นไหมพื้นที่พอๆกัน แล้วก็จะมีเห็นไหมสไลด์เขียวๆรอบๆเนี่ยถ้าเกิดเดินไปแล้วเลือดเราลดนะครับ สามารถ heal ได้ การทดสอบนะครับจะเหมือนเดิมก็คือทดสอบในกระสอบทรายออร์คเป็น damage เดี่ยวก่อนนะครับสำหรับ2ตัวนี้ สำหรับเจ้าเซรอสจะต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างจะใช้เวลาเป็นฮิตกว่าจะครบนะครับ damage ในขณะที่เจ้าตัวชาร์ลอตเนี่ยมันจะเป็น damage hit เดียวเลยนะครับ แต่ว่าเห็นไหม damage นะครับจะใกล้เคียงกันมากนะ ไม่มีใครโดดเด่นกว่า ต่อไปจะเป็นเขาวงกตปีศาจนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พอๆกันนะสำหรับ2ตัวนี้ สุดท้ายก็จะเป็นรังกอบลินนะครับ เป็นศัตรูหมู่นะ ผมคิดว่าก็พอๆกันอยู่เหมือนกันแหละ เพราะว่า2ตัวนี้มันเป็นตัว damage หมู่ทั้งคู่ อันนี้ที่ชาร์ลอตน้อยกว่าเพราะว่าน่าจะออกในจังหวะที่แบบศัตรูเหลือน้อยอะ damage ก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยโดน เพราะมันเป็น damage ที่เดียวไงในขณะที่หลุมทรายอ่ะมันค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยนะครับ2ตัวนี้เป็นธาตุดินที่ประสิทธิภาพในการทำ damage หมู่ damage เดี่ยวนะครับถือว่าใกล้เคียงกันมากไม่มีใครโดดเด่นกว่าใครนะครับถ้าจัดเป็น tier ผมก็ให้เท่าๆกันเลยเพียงแต่ว่าชาร์ลอตจะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการเจาะเกราะธาตุดินนะแล้วก็ในส่วนของการ heal เพิ่มด้วยในขณะที่เซรอสเองนะครับก็ได้ความสามารถในการตรึงศัตรูนะลดความเร็วแล้วก็ถ้าเกิดทำ3ดาวได้นะครับจะสามารถเพิ่ม debuff นะในส่วนของมึนงงทำให้ศัตรูเนี่ยแทบจะหยุดอยู่กับที่ได้เลยนะ จริงๆแล้วอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เซรอสทำผลงานได้ดีนะครับก็คือจะเป็นหม้ออนันต์ที่มาทำ damage เป็นพื้นที่แล้วก็เป็นจำนวนฮิตเพราะว่าโหมดหม้ออนันต์เนี่ยจะเน้นเรื่องของพื้นที่กว้างนะครับแล้วก็ทำ damage เป็นฮิตนะครับ14ฮิตเนี่ยก็คือตีไปได้14ไห่แล้ว เพราะฉะนั้นในแง่ความคุ้มค่านะครับตู้เซรอสเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ก็คือรอให้มันหลุดออกมาในตู้ปกติก็ได้นะแล้วก็มาใช้งานเป็นแค่ตัวทำ damage ธาตุดินตัวหนึ่งธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้สลักสำคัญมากขนาดนั้น ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าเซรอสนะตู้ที่เข้ามาแบบงงๆนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ